สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง วางตัวเหมาะสม ผู้คนชื่นชม สังคมขยาย ผู้ฟังทุกท่านครับ หลักในการดำเนินชีวิต หากเรารู้ตัวเองตลอดเวลาว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ใด เราจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น สำคัญที่สุดคือไม่พลาดพลั้งครับ การแสดงออกเป็นในสังคมนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเรียนรู้หรือเพิ่มพูน การเข้าใจบทบาทของตัวเราว่าตอนนี้เราอยู่ใน กาลเทศะไหนที่จะต้องแสดงออก เราอยู่ในบริบทใด ที่จะต้องแสดงให้เห็น เรานิ่งได้อย่างเหมาะสม แสดงออกได้อย่างเฉียบคม สงบเงียบเมื่อถึงเวลา ใช้ภาษากายได้แบบมืออาชีพ ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ให้เกียรติผู้คนเป็นคิดถึงแต่สิ่งที่ดีอยู่ตลอดเวลา หากเราทำได้ดังนี้ครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปผืนแผ่นดินใด อันตรายจะไม่ปรากฏ แต่ความสุขจะบังเกิด ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะนิยมชมชอบ ผู้คนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็จะประทับใจโดยไม่บอกกล่าว ดังนั้นการวางตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่ในโซฟาตัวใด เก้าอี้ตัวไหน เราอยู่ในบริบทใดในกิจกรรมนั้นๆ ที่ใดควรไม่ควรนะครับ จุดไหนที่เรามองเห็นว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสถาบันเบื้องสูง มีบุคคลสำคัญทางสังคม มีผู้ที่มีอำนาจวาสนาหรือบารมี เพียงเราวางตัวให้ดี สิ่งต่างๆ ก็จะวิ่งเข้ามาหาวงเล็บเป็นเรื่องราวดีๆทั้งสิ้นครับ ขอย้ำว่าตลอด 7 วันที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม จนถึงวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคม ตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะครับ อาจารย์หน่องใช้ประสบการณ์ตรงจากการดำเนินชีวิตจากการประกอบธุรกิจ มาจากการเดินทางไปทั่วผืนแผ่นดินไทยนำมาถักทอและร้อยเรียง เพื่อที่จะส่งมอบส่งต่อจากชีวิตจริงให้กับผู้ฟังทุกท่านนั้น อย่างน้อยก็ได้ฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อส่งมอบและส่งต่อให้กับผู้คนในสังคม ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ของการเป็นผู้ให้รักในการแบ่งปันครับ ดังคำกล่าวที่ว่ายิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งใช้ยิ่งงอกเงย ยิ่งแบ่งปันยิ่งเพิ่มพูน นี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC ส่งมอบ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ